มาพ่อบ้านส่งรถครับผม ติดชึ่งบอกเลยว่า Toyota Vigo หัวเดียวของเรานะครับผม คันนี้ FC นะ มาถึงก็คุณอาไม่พูดไม่จา ไม่ทำอะไรใดๆทั้งสิ้น เดินรอบเดียวดีดนิ้วบอกว่าน้องพี พี่ชอบเอาไปส่งด้วย แล้วก็จ่ายตังค์ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่สนใจเลยนะ จ่ายตังค์เสร็จแกก็กลับบ้านเลยนะครับ แล้วเคสนี้นี่บอกเลยว่าบริการสุดๆเลยนะฮะ เคสนี้ตอนที่ FC เนี่ยครับ นะครับคุณอาก็มาซื้อเนี่ยนะครับ รถเนี่ยยังไม่ได้ทำสีนะฮะ นี่ครับผม พี่สารนิดนะครับ ซื้อเสร็จแล้วนะครับ ฝากให้เรา ทำสีด้วย นะครับ รอบคันเลยนะครับ ทำสีรอบคันเลยน้องนิว แล้วก็เปลี่ยนไฟหน้าด้วยนะครับ อีกคู่หนึ่งทำสีรอบคันเลยนะฮะน้องนิวเชื่อไหม FC เราเนี่ยนะน่ารักมากๆนะทำสีรอบคันนะพร้อมเปลี่ยนไฟอีกคู่หนึ่ง พี่คิดไปแค่18,000 บาท น้ำตาจะไหล คุ้มสุดๆมากขอให้เป็น FCPP ฮะบอกเลยว่าทุกอย่างคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ คันนี้ที่ทำสีให้ด้วย รอบคัน บอกเลย สวยสุดๆนะครับ คันนี้ไม่มีริ้ว ไม่มีรอย ใดๆทั้งสิ้น แถมส่ง ให้ถึงหน้าบ้านอีกต่างหาก ไม่ต้องมาให้เมื่อย ไม่ต้องขับให้ปวดหัวเข่านะฮะคุณพี่ สีสันสวยงาม ทั้งคันกันเลยทีเดียวเฉียว ขอบคุณน้องมีนด้วย พี่ป๊อปไม่มาวันนี้ นี่ฮะ สวยสุดๆนะครับ เรียบร้อยอย่างที่บอกนะฮะทำสีแบบ สวยอะสวยสดงดงาม เงาปิ๊งเงาปัง ล็อกแน่นล็อกหนา โดยพี่ป๊อปรถยกของเราครับผม ยกได้ยกดียกทั้งที ก็ต้องพี่ป๊อปรถยกนะจ๊ะ อยู่บ้านก็ซื้อรถได้ครับผมเคสนี้บอกเลยว่ามุ่งหน้าสู่เพชรเกษมนะไม่ไกลนะครับ คุณอานี่น่ารักมากๆนะครับอย่างที่บอกต้นคลิปไปแล้วนะ
จะไปเซเว่นแต่ขอมาทำงานก่อน
เขาไม่สาวว่าไงนะจ๊ะอุ้ย
สวัสดีครับ
โวโก ไหนว่าใหม่ดิ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ทำไมก้มเยอะจัง คันนี้รถสวยไหมลูก สภาพดีไหม ถ้ามาที่พีพีอ่ะ เราจะรถสภาพแบบไหนครับ
สวยมากเลย
อ๋อเลยครับ เราซื้อไปต้องซ่อมไหม
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องซ่อมเลยฮะ
นานๆก็อาจ
อ๋อนานๆอาจจะซ่อมเอาพีพีรถคาซ่อมทำไมนะคะ
ได้รถสวยกลับไปกลับบ้าน ด้วยค่ะ
โอเคค่ะวันนี้ก็บ๊ายบายไปก่อนนะขอบคุณครับ คันนี้มุ่งหน้าสู่เพชรเกษมนะครับผม คุณอานี่น่ารักมากๆนะมาดูรถปุ๊บไม่พูดพร่ำทำเพลงน้องพีคุณอาชอบทำสีให้ด้วยนะครับแล้วก็ไปส่งให้เรียบร้อยเลยแล้วกันน่ารักมากๆอยู่บ้านซื้อรถได้ครับผม จะปีใหม่แล้วนะฮะเพื่อนๆ FC นะครับท่านใดที่หารถใช้รถเที่ยวปีใหม่อยู่นะก็มาเลือกชมรถที่ร้านเราได้นะครับมีให้เลือกมากกว่า50คันนะครับผมหรือว่าต้องการรุ่นไหนอยากให้เราจัดให้นะครับรถตู้รถเล็กรถเมล์รถอะไร นะครับทุกรุ่นทุกแบบสามารถหาให้ได้นะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันต่อปีหน้าสวัสดีครับ เมื่อกี้พี่สานิตนะใจดีบอกว่าเห็นน้องเมษาให้ทิปมาด้วย 1,000 บาทขอบคุณค่ะก่อน เจ้า 1,000 บาทไปทำอะไรจ๊ะ
เปิดบัญชี
บอกว่าบัญชีแล้วก็เผื่อไว้เป็นทุนการศึกษาใช่ไหมลูกน่ารักมากๆไป